เย้เพื่อนกูตึงไอ้ส
อ๋อ
สวัสดีสวัสดีพี่สับตึงกว่านะน้อง
ัส
เฮียแชมป์
โอเคครับกล่าวสวัสดีท่านผู้
มี no entry ด้วยว่ะไอ้เหี้ยมันคืออะไรวะเนี่ย
ชมฮะ ไอเวนจับจับกันเลย
ฮะอะไรวะ
ไม่ entry ใช้หรอ รู้ว่ามันคือ achievement no entry อ่ะ
อ๋อ
วิไอสัตว์ มึงยิงกูหรือใครยิง
ไม่รู้ไม่รู้อ๋อกูฆ่าดูเออมันไม่ขึ้น
อ่ะ ไอ้เชี่ยนี่อีกแล้วเหรอไอ้สัตว์
ยิงกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโฝเบคอนนี่ทำทรงแปลกๆอะไรไอ้สัตว์แม่
หมูมึงก็ดูคิวมันดิแชมป์ ร้อยแปดสิบกว่าไอ้กูว่าไม่น่าแปลกน่าจะเล่นมานานแล้วล่ะวินสี่สิบ
เอาไอสัตว์มาดิไอสัตว์มาดิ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 
น่าจะเล่นมานาน
ไอ้ไม่
ถ้ามีตั้งค่าเป้านะกูบอกเลยแมปเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้า กระต่ายกำลังเจอที่ไอ้กูแม่งจริง
มันจัด
แม่งคุณนึกว่าโปรเลยสัตว์ เหี้ยประสบการณ์มึงเยอะ
เสียงของใครคนหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูจะหยิบปืน
อ้าว
ควักปืนไม่ทันกำลังถือเดียวกันนะ
ไอ้แนบยังไม่ตีไข่แตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเชี่ย สะโอ้โห ถ้าเอาตามหลักความจริงสไนเฮียนี่มัน มันเป็นสไนต่อต้านรถถังเลยดิเฮีย แนวมึงโดนแน่กูบอกเลยอันนี้เอาเอาดิเอาดิเอาดิ
เหี้ยอย่างแม่นเลย
แนวยิงหัวไปคนเร็วดิ
ปึ๊บแม่ง ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่ อ้าวไอ้เหี้ยกูเลยชักแม่งเหรอ
จริงอะเออสไนรัว
อ๋อ
ไอเบคอนมันเป็นโบชั่นอะ
แล้วเมื่อไหร่มึงจะหายนี่วะ
มึงก็เหมือนกันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแชมป์แม่งก็อยู่ตรงนี้
กูกูเห็นในแนบหายแล้วนะ กูกูเห็นในแนบมี skin แล้วนะ
เอ้ยเหี้ยถือ
เรียบร้อยเหี้ยหัวเบคอนไปแล้วหัวเบคอนไปแล้ว
อ่า
หัวเบคอนไปแล้วเว้ยหัวเบคอนไปแล้วเว้ย
สนุกขึ้นประมาณห้าห้าห้าล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว
ถ้าไม่มีมีด
อุ้ยเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยนี่
ตึ๊ดตึ๊ดเต
แชมป์แชมป์
เธอได้ยินไหม
ไม่กูเล่นไม่กูปวดแขนทำไม
เสียงของใครคนหนึ่ง
ปวดแขนจัดเลยวะ
เป็นไรปวดแขนอีก
โอ้แมปอย่างนี้ปวดแขนอยู่แล้วเฮียกดคิวรัวๆเนี่ย
อืมปวดแขนเหรอวะปวดนิ้วมากกว่าไอ้เหี้ยกูว่า
ฮ่าฮ่าทีก็ดีนะถ้าอุ้ย
ไอ้เหี้ย ที่ไกล
หมุนมาเราบอกกูหมุนมาแล้ว
ถ้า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 มึงถ้ามึงเจอถ้ามึงเจอมันอะ ถ้ามึงเจอแบบมันหนึ่งหนึ่งอะมึงมึงพยายามทาเป้าเลยทาทาเป้าให้ตรงให้ให้ให้ตรงกับตัวที่มันบอกอะ แล้วแล้วมึงก็เดินเดินไปยิงเลย เจอกูยังไงก็โดน
เราบอกกูนอนเล่นปอดดิงเลยเนี่ย โคตรบุญดูดมาเนี่ย สีอยู่ทางไหนเนี่ย
เดี๋ยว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 อะไรนะนี่นะเอาเอาที่นี่ได้ ระวังระวังทางแคบทางแคบมันเล่นง่ายเออสวยเดี๋ยวตัวเดียวเหลือตัวเดียวละในน้ำระวัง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 
กูหมุน
อะอะ
เออนั่นแหละนั่นแหละยิงยิง
ชักแม่งอยู่ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์ตกใจกูกลัวกูเออได้แล้ว
เออ เยี่ยม
ตีไข่แตกแล้ว
มาว่ะ มามา
อ่ะ
เยี่ยมาว่ะมาว่ะจบแล้วชนะแล้วมันจะตายอย่างนั้นแหละมันเป็นการรี
เฮ้ยอย่างนี้ไอ้สัตว์เก็บขาได้แล้ว
สัส
อ๋อ
ไม่ออกเลยผม
ไปทางโลกด้วยกันได้ไหมไม่ใช่ลืมสักแม็ดอืม
มึงเหมือนหมาครับ ยิงไม่โดนเพราะหมา หมานอนนะหมานอนน่ะนอนหมานน่ะ
น้ำมันนะ
หมันหันห้นห้นน่ะ
มาหันทนน
เหี้ย
โอ้ยหนุ่มเอ้ย
เฮ้ย เหลือสองคนแล้วนะเหลือสองคนแล้ว
เหี้ย
เดียวเดียวเออ
ยิงไม่ได้วาโลไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
เดี๋ยวครับ
โอ้พี่ก็สงสัยว่าผมเล่นอะไรกันอยู่อะ
อืมสัตว์
แมป
เชี่ย
แมปยิงปืนแค่นั้นแหละ
โอ้ยสัตว์ ไอ้นะปะไอ้นะเอาดิเอาดิ
ฉันรอดไหมเนี่ยกู โอ้ย
สไนต่อต้านรถถังไม่ยิงยากวะแต่ไม่ยิงแล้วเดียวตายแน่เลยเฮีย
กาจะเล็งยิงมึงแม่งยิงไม่เล็งไม่โดนสักทีเหี้ยเว็บยิงกูก่อนเลยสัส
โอ้ยเอ้ย
ไอสัตว์ยิงไม่ทัน